อาจารย์สาโรจน์คะ
เมื่อเช้าได้นั่งคุยกันนะครับวันนี้เตรียมตัวมาเต็มที่ครับแต่จะลงวิ่งแปดคูณห้าสิบเมตรด้วย
จากนั้นก็จะตามด้วย
มีที่รถพยาบาลรถค่ะได้ออกมาเลย
เดี๋ยวพ้นตรงนี้เลย เดี๋ยวถ่ายรูปกันก่อน
ถ่ายรูปก่อน
สุรินแสงสาดสีทองส่องระสาย จากนารายณ์เจิดจรัสรัศมี สอนคู่ไขว้ยิ่งใหญ่ในปัตภี เรืองระวีทุกเขตคามนามสอนเหล็ก พรรคต่อไปที่กำลังเข้าสู่สนามนะคะ ก็คือพรรคจุฬาลักษณ์ค่ะ เกียรติยศของพรรคจุฬาลักษณ์นั้นแสดงให้เห็นถึงเกียรติยศศักดิ์ศรีจุฬาลักษณ์ ติดตามด้วยคณะท่านหัวหน้าพรรคคือนางอาจารย์จารีโสภโนวงศ์ค่ะ และคณะอาจารย์ในพรรคท่านอาจารย์สาโรจน์
นี่ โบกหมวกในฝึกกันตลอดหนึ่งเดือนที่ผ่านมาครับอาจารย์รีโสโนวงศ์แล้วก็โปรดสังเกต โปรดสังเกตแถวหน้าสุดคนทางด้านขวามือครับ โบกหมวกเป็นอย่างดี เป็นเป็นการ
ใช่ค่ะเป็นการอัญเชิญ สาวพรพิสุทธิ์แก้วกำเนิดค่ะ พรรคฟ้าผู้ฟื้นหัวหน้าพรรคคือคุณครูสุภาพเสถียรค่ะ ต่อจากกองเกียรติคณะของคทากรของพรรคฟ้าฟื้นนะคะและติดตามด้วยคณะครูในพรรคฟ้าฟื้นค่ะนำโดย จะได้รวมพลังกันเต็มที่นะคะก็จึงได้มีการมาแสดงกองโชว์ต่างๆที่หน้า หน้าอัฒจันทร์ใหญ่ตรงนี้ด้วยนะคะ อันดับต่อไปนั้นก็จะเป็น ผู้อัญเชิญของเบญจมงคลทั้งห้าของเบญจมราชูทิศนะคะของพรรคฟ้าฟื้นค่ะ ขณะนี้นะคะผู้ที่อัญเชิญสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถได้เดินผ่านท่านประธานในพิธีซึ่งขณะนี้ได้โยน ถึงความสวยงามตระการตาของขบวนเกียรติยศโดยเน้นสีฟ้า